ตัวใหม่เลยนะครับ รถเพิ่งใช้ได้ปีเดียวครับ ตัวนี้ นี่ครับ เอามาอัดฟางนะครับ ก่อน
สวัสดีครับมื้อนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนลนะครับสิพามาชมนะครับ เครื่องอัดฟางนะครับ HB135 นะครับ ของร้านบุญ ของร้าน บีพี แทรกเตอร์ เช่นเคยครับ นี่มานำเสนอครับ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ HB135 นะครับ ปี64นะครับคันนี้ นะครับสวยๆเลยครับ คันนี้ทดลอง ให้ พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ยังดูดีนะครับ ยังดูดีนะครับ สวยดีครับ นะครับ ทดลองอัดให้ไป78ก่อนนะครับนู่นครับ กองอยู่บนครับ นะครับกองอยู่นู่นนะครับทดลองอัดให้พี่น้องเมืองครับ สวยอยู่ครับคันนี้ ท่านใดสนที่สนใจก็มาชม เครื่องอัดฟางได้นะครับ อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ สวยๆครับ หรือโทรสอบถามมาเลยครับโทรสอบถามเสี่ยชัยเราได้นะครับ เบอร์โทรกับ085นะครับ1966344นะครับ นี่ครับ ใหม่คลิปนะครับ ทดลองมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ HB135 นี่ครับ เสือก เรียบร้อยนะครับนี่ครับ สนใจกับมาชมรถมาชมเครื่องอัดฟางได้นะครับ อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ โทรมาคุยมาจาก่อนกันเลยครับ เสี่ยชัยรับสายคือเขา สวยงามครับ ครับ ก่อนจะขายพี่น้องก็ทดลองเรียบร้อยนะครับ สนใจก็มาชมรถไทยครับที่อำเภอชุมพลบุรี หรือโทรมาสอบถามนะครับ เสี่ยชัยเฮาใด นะครับ HB135 สนใจก็โทรมานะครับ 085-196-6344 ครับ เสี่ยชัยรับสายคือเก่า นะครับเครื่องอัดฟางสภาพสวยๆนะครับ สภาพปานนั่งฟ้า
สวัสดีครับ มือนี้พามาเบิ่ง เครื่องอัดเฟียงด้วยครับ HB135 นะครับตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับ รถเพิ่งใช้ได้ปีเดียวครับ ตัวนี้ นี่ครับเอามาอัดฟางนะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ครับผม อัดฟางเด้อนี่ ระบบเต็มเลยครับสมบูรณ์ อัดเฟียงแน่นเปี้ยครับ ตัวนี้ขายอยู่ด้วยครับขาย ราคาอยู่ 330,000ครับผม ตัวนี้ นี่ครับ เฟียงเรียบร้อย ทีนี้เฟียงเป็นราคาครับผม แม้แต่เฟียง เน่าๆมาอัดไว้ก็ยังได้ขายอยู่ครับทีนี้ อันนี้กับลูกค้าสั่งไว้เด้อครับ200ก้อน บ่มีหม่องอัดครับมาหาเลี่ยมอัดให้เพิ่น200ก้อน รถคันนี้เป็นรถปี64เด้อครับ คันเนี้ย4เครื่องอัดเฟียง เครื่องอัดเฟียงปี64เด้อครับ ใส่งานหน่อยครับใส่งานบ่หลาย ดูการกวดเฟียงครับ การกวดเฟียงดูระบบอัดครับผม บ่มีแตกครับ แน่นดีทุกก้อน ยกเลยครับ
นะครับ ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อบ่พลาดการคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ